ค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูวิธีการนวดเส้นมะม่วงนี้นะคะ เส้นมะม่วงที่เราหั่นแล้วเนี่ยนะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะมานวดกับเกลือ เกลือเนี่ย เราจะใช้เกลือเม็ดหรือเกลือป่นก็ได้นะคะ เราก็เทลงไปในมะม่วงเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้มือขยำค่ะ ซาวค่ะ ซาว ซาวไปเรื่อยๆ ซาวแล้วบีบ บีบเพื่อให้น้ำมะม่วงเนี่ยออกมา จะได้แบบเอาความเปรี้ยวออกมาจากเส้นนะคะ ตอนนี้มะม่วงเนี่ยเวลาโดนเกลือแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนตัวลง มันทำให้นุ่ม นิ่ม ประเดี๋ยวเราไปกวนเนี่ยมันก็น้ำตาลก็จะแทรกซึมเข้าไปในเส้นมะม่วงนี้ดีค่ะ เนี่ยเรานวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนฝ่ามะม่วงจะอ่อนตัวนิ่มนะคะ นิ่มประมาณไหนเราก็ใช้วิธีสังเกตค่ะ ให้นุ่มนิ่มอ่อนตัว ตอนนี้ก็เริ่มอ่อนตัวแล้วค่ะ เริ่มนิ่มแล้วจะสังเกตว่าหยำง่ายขึ้นนะคะ มะม่วงเนี่ยที่เราหั่นแล้วเนี่ยนะคะ เราใช้ จำนวน 500 กรัมนะคะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย 500 กรัม แล้วเกลือที่ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ความจริงก็ไม่มีอะไรยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันมีหลายขั้นตอนเท่านั้นเอง ชักจวนจะนิ่มแล้วค่ะ นวดไปสักครู่ค่ะ เราจะนวดอย่างนี้ให้นิ่มไปนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จะเห็นว่าน้ำมะม่วงก็เริ่มออกมานะคะ อันนี้จะมีความเปรี้ยวออกมา ความเปรี้ยวออกมาบ้าง เกลือทำให้มะม่วงอ่อนตัวลงนะคะ นิ่ม ทำให้นิ่ม เอาอ่อนตัวประมาณนี้ล่ะค่ะ ประมาณนี้ นุ่ม พอนวดลงไปแล้วเนี่ย หยำอย่างเงี้ย นะ มันจะนุ่ม ไม่มีแข็งกระด้าง จากนั้น เมื่อเรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามะม่วงเนี้ยค่ะ ไปล้างน้ำนะคะ ไปใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ล้างเอาความเปรี้ยวออก เราก็จะล้างประมาณสัก2น้ำก็คงจะพอนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ เป็นน้ำที่2นะคะ แล้วแช่ไว้สักแป๊บนึง จากนั้นก็มาเทใส่กระชอนเพื่อเอาน้ำเพื่อให้มะม่วงแห้ง ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกวนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะ แช่ไว้อย่างสักแป๊บหนึ่ง ล้าง2น้ำนะคะ ค่ะ ไปดูวิธีการกวนกันค่ะ ไปกวนมะม่วงกันนะคะ